ร้อยนะคะทีนี้เด็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันถึงประเภทของข้อมูลกันนะคะ เด็กๆนำสมุดขึ้นมาไว้ก่อนนะคะขึ้นมาเตรียมพร้อมไว้เลย สมุดวิชาอะไรเอ่ยกอทนะคะไม่ใช่เอาวิชา ภาษาไทยมาเขียนได้ไหม ไม่ได้นะคะ เขียนวันที่หรือยังเอ่ย อ่าเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนปลายทางนะคะรอนักเรียนปลายทางสักครู่หนึ่งนะคะให้ ให้เวลาหนึ่งครึ่งนาทีนะคะ สำหรับ เขียนวันที่ก่อนเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ อ่าวันที่สิบแปดนะคะ อ่าเสร็จไหมคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ อ่าที่เรามาดูกันเลย อ่าเรามาดูเลยนะคะว่า ขึ้นกลางหน้ากระดาษว่าอะไรเอ่ย อะไรคะ อ่าประเภทของข้อมูลใช่ไหมคะอ่าเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องถึงเรื่องแหล่งของข้อมูลมาแล้วใช่ไหมคะว่าเรา รับรู้ได้จากอะไรคะตาหู จมูกลิ้นนะคะแล้วก็กายสัมผัส นะคะทีนี้เราก็จะมารู้แล้วว่าประเภทของข้อมูลเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะคะ อ่า เด็กๆขึ้นกลางหน้ากระดาษเลยนะคะประเภทของข้อมูล หยองเสร็จแล้วเหรอคะ อ่ามีเสียงถ้ามีเสียงแสดงว่าเสร็จแล้ว ถ้ามีเสียงก็แสดงว่าเสร็จแล้ว ใช่ไหมคะ ใช่หรือไม่ใช่ เออ ยังไม่ใช่ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าประเภทของข้อมูลนั้นข้อที่หนึ่งคืออะไร นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ่าไม่เป็นไรเสร็จแล้วเสร็จแล้วดูเพื่อนข้างๆ เสร็จแล้วเราต้องดูเพื่อนข้างๆด้วย อ่า เสร็จแล้วนะคะต่อไปมาดูเลยว่าข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคืออะไรคะ อ่า อะไรเอ่ย อ่า ประเภทของข้อมูล ประเภทของข้อมูล นะคะข้อมูลอันที่หนึ่งก็คืออะไรคะ ข้อมูลที่เป็นตัวเลข อ่า ข้อมูลที่เป็นตัวเลข อ่าข้อที่หนึ่งคือข้อมูลที่เป็นตัวเลข เอแล้วข้อมูลที่เป็นตัวเลขมีอะไรบ้างล่ะคะ รู้ไหมเอ่ย ใครทราบบ้างไหมคะว่าข้อมูลที่เป็นตัวเลขมีอะไรบ้าง ใครทราบไหมคะ เห็นหรือเปล่าที่ ที่จอที่สไลด์คือเลขอะไรคะ เออข้อมูลที่เป็นตัวเลขก็หมายถึงเลขศูนย์ถึง เลขเก้าใช่ไหมคะที่เป็นตัวเลขแล้วก็มีอะไรอีก ส่วนสูงใช่ไหมคะ เออเวลาเราวัดส่วนสูง ว่าเด็กๆเด็กๆต้องวัดส่วนสูงกันทุกเดือนใช่ไหมคะอ่า ว่าเราสูงเท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนัก ใช่ไหมคะ น้ำหนักว่า เดือนนี้ นักเรียนหนัก กี่กิโล แล้วก็ระยะทางนะคะเคยไปเคย เด็กๆเคยนั่งรถไปกับคุณพ่อคุณแม่ไหม อ่าแล้วเห็นป้ายบอกระยะทางไหมคะ เคยเห็นไหมคะ อ่า แล้วก็เวลาอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลา เวลานาฬิกาใช่ไหมคะเวลาของนาฬิกาที่เดิน อ่าข้อที่หนึ่งเสร็จหรือยังคะ โอ้ยยัง ยังให้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะแค่ครึ่งนาที เสร็จไหมคะ อ่ายังครับก็เร่งมือหน่อยนะคะ นายนนท์เสร็จแล้วเหรอคะ อ่าเสร็จแล้วมองเพื่อนข้างๆใครที่เสร็จแล้วมองเพื่อนข้างๆด้วยว่าเพื่อนข้างๆเขาเสร็จหรือยังช่วยดูเพื่อนข้างๆหน่อย อ่าใครยังไม่เสร็จยกมือขึ้น มีใครยังไม่เสร็จคะกี่คน อ่าน้องเวฟบอกว่ายังไม่เสร็จเวฟเหลือเยอะไหมครับ อ่า ข้อที่หนึ่งเนี่ยทบทวนสิคะคือข้อมูลอะไรเอ่ย อ่าข้อมูลที่เป็นตัวเลขแล้วอะไรบ้างล่ะคะคือข้อมูลที่เป็นตัวเลข เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วอะไรคะ อะไรคะ ตัวเลขเลขอะไร เออตัวเลขศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีก อะไรคะ มีอะไรอีกคะส่วนสูงใช่หรือเปล่าคะ เออเวลาเราวัดส่วนสูงใช่ไหมคะค่าของส่วนสูงของเราว่าเรามีความสูงเท่าไหร่ อ่ามีอะไรอีก มีอะไรอีกคะ นอกจากส่วนสูงแล้วมีอะไรอีก ฮะเฉลิมเกตมีอะไรอีกลูกนอกจากส่วนสูงแล้วมีอะไรอีกคะ ที่เราต้องชั่งกันทุกเดือน อะไรคะ เออน้ำหนักอ่า แล้วมีอะไรอีกนะ เครื่องชั่งน้ำหนักไปแล้วค่ะมีอะไรอีกเอ่ยเคยเห็นนาฬิกาเราเวลาเราดูดู อะไรคะ เวลานาฬิกาใช่ไหมคะเวลานาฬิกาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คะแนนสอบ เวลาคุณครูเขารวมคะแนนสอบใช่ไหมคะ เออเวเวลาเด็กๆสอบ สอบแล้วก็รวมคะแนนมาว่าเราได้กี่คะแนนสมมุติว่าเต็มสิบคะแนนเราได้เก้าคะแนนนะคะ อ่าจากนั้นก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาของปฏิทิน ตัวเลขรู้จักปฏิทินหรือเปล่า รู้จักไหมคะ อ่ารู้จักนะคะทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่เป็นอะไรคะ ก็คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขอ่านี้ต่อไปเราไปดู ข้อมูลที่สองนะคะ ข้อมูลที่สองคือข้อมูลอะไรเอ่ย ดูให้ดีๆนะ อ่านพร้อมๆกันนะคะ อะไรคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะข้อมูลที่เป็นตัวอักษร อ่าข้อที่สองเลย อ่าดูให้ดีๆเลยนะคะข้อมูลที่เป็นตัวอักษร อ่า ข้อที่สองหรือยังคะจดข้อที่สองเลยข้อมูล ที่เป็นตัวอักษร อ่า ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะคะ ข้อมูลตัวนี้ก็จะหมายถึงข้อมูลที่ประกอบไปด้วยตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย หรือว่าภาษา ต่างประเทศหรือพูดอีกอย่างนึงก็คือภาษาอะไรคะอังกฤษ นะคะ ก็เช่นชื่อหรือว่านามสกุลของเรานะคะ แล้วก็ข่าวสารต่างๆจากหนังสือพิมพ์นะคะหรือว่าบทความในนิตยสาร หรืออาจจะเป็นป้ายที่บอกจังหวัด อ่า อ่าข้อมูลข้อมูลตัวอักษรเสร็จหรือยังคะ อ่ายังให้เวลาให้เวลาครับผม ให้เวลาครับ อ่า อ่า เสร็จแล้วเหรอคะข้อที่สองเสร็จแล้วเหรอคะ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนค่ะ อ่าใครยังไม่เสร็จบ้างคะ อ่านักเรียนต้นทางใครที่ยังไม่เสร็จบ้างเอ่ยมีไหม อ่า อ่าเมื่อเสร็จแล้วนะคะ อ่าเมื่อเสร็จแล้ว ข้อมูลที่อันที่สองคือข้อมูลอะไร อะไรคะ อ่า อ่าข้อมูลที่เป็นตัวอักษร มีอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นตัวอักษรคะ ฮะอะไรคะ ชื่อ ชื่อนามสกุลใช่ไหมคะ ชื่อเล่นของเราใช่อะไรอีก ชื่อจริงแล้วอะไรอีกคะ อ่าตอบไปแล้วไงคะชื่อ ชื่อนามสกุลชื่อเล่นตอบไปแล้วแล้วมีอะไรอีกที่เป็นตัวอักษร อ่าเพื่อนบอกว่าป้ายป้ายอะไรคะ ป้ายทะเบียนเก่งมากเลยการ์ดโอ้โหตบมือให้เพื่อนหน่อย โอ้ป้ายทะเบียนอ่าแล้วมีอะไรอีก อะไรคะอ่ะกฎสะพ้ายบอกว่า ป้ายบอกจังหวัดอะไรลูกเว็บอะไรคะ เว็บว่าอะไรลูก ฮะแล้วอะไรอีกคะ อะไรคะ ทะเบียนบ้านเอ๊ะรู้จักเหรอคะว่าทะเบียนบ้านคืออะไร ฮะ อ่าทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใช่ แล้วมีอะไรอีกอ่า เวลาเราเวลาเราคุณพ่อคุณแม่เราอยากทราบข่าว ตอนเช้าเช้าเขาอ่านอะไรกัน อะไรคะ อ่าเก่งมากๆเลยหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าทะเบียนบ้าน อ่าเพื่อนบอกว่าทะเบียนบ้านนะคะ ดูดิทะเบียนบ้านหน้าตาเป็นยังไง เคยเห็นหรือเปล่าทะเบียนบ้านใช่ไหมคะ อ่าแล้วในการ์ดเมื่อกี้ในการ์ดบอกว่าอะไรคะ ทะเบียนอะไรคะเมื่อกี้การ์ดบอก ทะเบียนอะไรไม่ใช่ทะเบียนบ้านที่การ์ดบอกเมื่อกี้เนี่ยอะไรลูก ทะเบียนอะไรคะ เออทะเบียนรถ ทะเบียนรถนะคะ อ่าต่อไปเป็นข้อที่เท่าไหร่เอ่ย ข้อที่เท่าไหร่คะ อ้าวข้อที่สามข้อที่สามเรามาดูกันว่าข้อมูลข้อที่สามคือข้อมูลอะไรพาขวัญคะ คืออะไรพาขวัญมาดูให้ดีข้อมูลข้อที่สามคืออะไร อะไรเอ่ย อะไรคะ อ้าวข้อมูลที่เป็น ภาพใช่ไหมคะ ข้อมูลที่เป็นภาพ อ่าข้อมูลที่เป็นภาพจะหมายถึงอะไรล่ะคะ ก็หมายถึงข้อมูลที่เราใช้อะไรสั่งเราใช้อะไรดู ใช้อะไรรับรู้คะ เราใช้ตานะคะใช้ตาดู ใช้ตาดูว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นเป็นอะไร นะคะ อย่างเช่นพวกภาพวาด ภาพถ่าย พีชเสร็จแล้วเหรอคะลูก ภาพวาดภาพถ่ายป้ายอะไรคะป้ายที่เห็นข้างบนคือป้ายอะไรสัญญาณอะไร ป้ายสัญญาณ จราจรนะคะป้ายสัญญาณจราจร อ่าแล้วภาพที่เด็กๆเห็นข้างบนเป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรคะ ฮะภาพอะไรลูก ภาพแมว อ่าเราเห็นภาพได้จากอะไรคะ ได้จากอะไร อ่าเราเห็นภาพได้จากตา อ่าตรงท้ายด้านนู้นทำไมเสียงดังแสดงว่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นะคะ ก็เหมือนที่นี่ตอนนี้เด็กๆใช้อะไรคะใช้อะไรมองเห็นภาพอยู่ เราใช้อะไรคะ ใช้ตาอ่ะเราเห็นอะไรบ้างเอ่ย เห็นภาพอะไรคะ เห็นภาพอะไรเอ่ย เห็นภาพแมวในภาพมีอะไรบ้าง มีแมวกับตุ๊กตาอะไร ตุ๊กตาหมีใช่หรือเปล่าคะอ่านี่คือนี่ก็คือการรับรู้ข้อมูลที่เป็นภาพนะคะ อ่าและต่อไป อันสามแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปอันที่เท่าไหร่ อะไรคะ อ้าวข้อที่สี่ข้อที่สี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้อที่สี่คืออะไร ข้อที่สี่คืออะไร อะไรคะ ข้อมูลที่เป็นอะไรเอ่ย ที่เป็นเสียงนะคะ อ่าข้อมูลเดี๋ยวก่อนครับรอเพื่อนด้วย ข้อมูลที่เป็นเสียงมีอะไรบ้างล่ะข้อมูลที่เป็นเสียง มีอะไรบ้างคะ คือเสียงอะไรบ้างข้อมูลที่เป็นเสียง เสียงใครคะ เสียงนก เสียงอะไรอีก เสียงนกเสียงรถไฟก็เห็นภาพไงใช่ไหมคะเห็นภาพที่อยู่บนข้างหน้าจอก็บอกว่าเสียงนกเสียงรถไฟแล้วนอกเหนือจากเสียงนกกับเสียงรถไฟเนี่ยมีเสียงอะไรอีกคะ ฮะ เสียงเพลงอ้าว แล้วเสียงที่เธอคุยกันอะใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ้าวเสียงที่เสียงที่เด็กๆคุยกันเนี่ยก็คือ คือเสียงเหมือนกันใช่ไหมคะก็คือข้อมูลชนิดหนึ่งที่เราได้รับรู้หรือได้รับฟังนะคะ เสียงคนร้องเพลง ใช่ไหมคะ ใช่อ่า เสียงอะไรอีก เสียงอะไรคะเสียงนกหวีด และตอนนี้คุณครูก็ได้ยินเสียง อะไรคะ โอ้เก่งมากเลยเสียงน้องไอซ์บอกว่าเสียงโทรศัพท์นะคะ เสียงโทรศัพท์อ่า เสียงนกหวีดใช่ค่ะ อ่าเสียงไก่คานอ่าเนติธรรมเสียงอะไร เสียงกลองอ่ะทีนี้ มาดูกันนะคะว่าเราได้รับประเภทของข้อมูลเนี่ยเราได้รับได้รู้ประเภทกี่ประเภทคะ กี่กี่ประเภทคะ อ่าพร้อมๆกันสิคะกี่ประเภท สี่ประเภทประเภทที่หนึ่งคืออะไร คืออะไรคะ ประเภทที่หนึ่งคือข้อมูลพูดให้เต็มๆข้อมูลที่เป็นอะไรคะ ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะคือประเภทที่หนึ่ง ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนี้ได้แก่ข้อมูลอะไรบ้างเอ่ย เนติธรรมข้อมูลที่เป็นตัวเลขคือข้อมูลที่ได้จากอะไรคะ อ่ะ คุณครูถามเนติธรรมลูกตอบได้ไหมคะ อ่าข้อมูลที่เป็นตัวเลขก็คือข้อมูลอะไร ได้ไหมลูกอ่าเพื่อนช่วยตอบกฤตพัฒน์ตอบดิลูก อะไรคะ น้ำหนัก อะไรอีกตัวเลข นี่คุณครูทวนให้แล้วนะอะไรคะส่วน ส่วนสูงถูกต้องแล้วอะไรอีก นาฬิกา ราคาของ ราคาของสินค้าใช่ไหมคะราคาของสินค้าที่เราไปซื้อ อ่าถูกต้องอ่าต่อไปข้อมูลที่สองคือข้อมูลอะไร อะไรคะ อ่าข้อมูลที่เป็นตัวอักษร และข้อมูลที่เป็นตัวอักษรมีอะไรบ้างในการ์ด อ่าเดี๋ยวก่อนการ์ดบอกว่าการ์ดตอบได้ครับคุณครูข้อมูลที่เป็นตัวอักษรคืออะไรคะ อะไรคะ ชื่อชื่ออะไรล่ะการ์ด ชื่ออะไรคะ อ่าชื่อเด็กชายภาสกรนามสกุลอะไร แจ่มแจ้งอันนี้ก็ใช้เป็นข้อมูลตัวอักษรไหมคะ ใช่อ่ะแล้วป้ายชื่อของเราเราอยู่โรงเรียนอะไรคะ อ่าโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะนี่ก็คือข้อมูลตัวอักษร ต่อไปข้อมูลที่สามคือข้อมูลอะไร ข้อมูลอะไรคะ ข้อมูลภาพอ่าข้อมูลที่เป็นภาพก็จะหมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงอะไรคะ อ่าเก่งมากเลยเฉลิมเกตบอกว่าหมายถึงภาพถ่ายใช่ไหมคะภาพถ่ายต่างๆ แล้วมีอะไรอีก ภาพวาดเก่งมากเลยค่ะและสุดท้ายสุภสินข้อมูลสุดท้ายคือข้อมูลอะไร อะไรคะ ข้อมูลเสียงอ่าสุภสินบอกว่าข้อมูลเสียง แล้วข้อมูลเสียงอ่ะมันได้มาจากอะไรล่ะคะ
เสียงเพลง
เสียงใครคะ
เสียงเพลง
เสียงเพลง ฮะ
เสียง
เสียงกลองเสียงคนร้องเพลงอ่าทั้งนั้นเลยที่เป็นที่เรารับรู้ได้จาก จากหูอ่าเก่งมากเลยทีนี้คุณครูจะมีคำถามมาถามเด็กๆอ่าถ้าไม่ตั้งใจฟังก็จะไม่ได้รู้คำถามแล้วก็จะไม่ได้ดู อ่าหนึ่งสองสาม เงียบยังคะ จับหัว เรียกสติกลับมา จับหู แล้วก็รูดซิปปาก รูดซิปหรือยังคะ อ้าวรูดซิปแล้วพูดมีเสียงได้อย่างไร อ่ะทีนี้เรามาดู เมื่อกี้คุณครูบอก